ได้ไหม
ว้าย <laughs> หล่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเก็บวางไว้กับพื้นก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยพวกพวกเนี้ยพวกที่ เอ่อโคนต้นพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็แต่งกิ่งได้นะ เพราะว่าพวกมะนาวพวกเลมอนเนี่ย อ่าตรงโคนต้นน่ะเขาควรจะต้องตัดแต่งให้มันโล่งๆเขาจะได้แบบไม่มีพวกโรคพืชนะคะ อืม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องจะพาไปตัดเลมอนนะคะแต่ว่าคุณพ่อคะเลมอนมันตัดได้ยังคะ
ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เห็นมันแบบเหลืองๆแล้วอะมันก็น่าจะตัดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะร้อนมากเลยค่ะ
อ่ะพร้อม
ขอบคุณค่ะ
ก็ลูกเหลืองๆอะค่ะ ตัดได้หมดเลย
ตัดทุกลูกเลยนะคะ
ที่มันเหลืองนะคะ
ค่ะไป โอ้ยตายแล้วไอ้ มีอีกไหมคะ
อ่ะ ระวังหนามนะ มีหนาม เอามือจับไปด้วยลูก
อุ้ยลูกนี้โดนใบสวยมาก เลย ลูกไหนอีกดี โหลูกนี้แปลกมากเลยอะค่ะ
เออ นั่นน่ะ สองลูกนั้นก็เก็บได้แล้วค่ะ มันเหลืองแล้ว
สองลูกนี้เหรอคะ
ใช่
ตัดติดใบเลยนะคะ อู้โอ้โหเตี้ยที่ติดใบเยอะมากเลย
ตัดเฉพาะที่ขั้วผลมันก็พอลูก
น่าใช่ไหมคะ
อืม แล้วเดี๋ยวเอาไว้เราค่อยตัดแต่ง ทรงต้นเขาอีกทีหนึ่ง
ได้ไหม
ว้าย <laughs> หล่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเก็บวางไว้กับพื้นก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยพวกพวกเนี้ยพวกที่ เอ่อโคนต้นพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็แต่งกิ่งได้นะ เพราะว่าพวกมะนาวพวกเลมอนเนี่ย อ่าตรงโคนต้นน่ะเขาควรจะต้องตัดแต่งให้มันโล่งๆเขาจะได้แบบไม่มีพวกโรคพืชนะคะ อืม ร้อนไหม
ร้อนมากค่ะ
แต่ทำไมแต่งตัวเหมือนหนาว
คุณไม่แต่
<laughs> ไม่หรอกกันแดดไง
ใช่แต่ว่าหนูคิดว่าใส่แบบเนี้ย ไม่กันแดดเลยร้อนมาก
<laughs>
ร้อนมาก
ลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะพร้อม
ค่ะ แต่มันยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เลยนะคะ
ได้แล้ว
อันนี้เป็นต้นที่เราเคยตัดมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะทุกคน
โอ้ ออกลูกไหมเรากินตลอดอะคะลูกเนี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่า ครั้งที่แล้วก็น่าจะเป็นต้นนี้แหละค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่ทำอะไรดี ทำน้ำเลมอน
คือเมื่อวานนี้ค่ะ ทุกคนจำจำที่น้องพร้อมลงคลิป เอ่อทำเลมอนไหมคะ
เลมอนในน้ำชื่อในน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะ คุณแม่คิดสูตรใหม่ค่ะ คือเมื่อวานหนูกินข้าวผัดใช่ไหมคะ แล้วมันไม่มีมะนาวค่ะ คุณแม่ก็เลยเด็ดเลมอนไปแทนนะคะ
โอ้โหไฮโซมากข้าวผัดใส่เลมอน
แต่น้องหอมก็ยัง น้องหอมก็ไม่กล้ากินเหมือนกันก็เลยไม่ได้ใส่
<laughs> อร่อยคุณพ่อทานแล้วอร่อยมากเลยค่ะ
แต่ว่าหนูไม่กล้ากินครั้งหน้าจะลองกินนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ กดกดไลค์ กดแชร์ กด follow กด subscribe ให้น้องพร้อมทุกช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย